วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 7 ตุลาคมนะครับ วันนี้เราก็จะมา Happy Birthday วันเกิดของคุณแม่นั่นเองครับทุกคนนู่นเราไม่ได้ถ่ายมีคลิปยาวเลยมาถ่ายคลิปสั้นๆให้คนได้ดูอัปเดตนะครับซึ่งเราใช้เค้กนี่เค้กสตรอเบอรี่ครีมสดจาก ร้านค้าชั้นนำแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับ มีวิธีการแกะเราแกะจากข้างล่างนี่เห็นไหม แกะปุ๊บนี่ แกะที่สองข้าง ปุ๊บ แกะแล้วก็เปิด ปุ๊บ ว้าวสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ดูทุกคนสตรอเบอรี่ ปักเทียน พร้อมนี่เทียน ซึ่งปีนี้แม่ของน้องโฟนะครับอายุ60 ปีแล้วทุกคน อายุเยอะเวอร์ น้องโฟจะตั้งใจเรียนให้จบเร็วๆนี้แหละทุกคนเป็นกำลังใจให้โฟด้วยนะ นี่ปักเทียนเดี๋ยวแกะเทียนก่อน ปุ๊บปุ๊บ ไม่ต้องมีพิธีรีตอง
หอยลายหรือบางคนเรียกว่าหอยกาบ
นี่
นอกจากจะอร่อยแล้วยังมีประโยชน์ต่อร่างกายเยอะมากเลยนะคะ
ปักบนเค้ก
เพราะว่าโปรตีนสูงไขมันต่ำกินแล้วไม่อ้วน แถมยังเหมาะกับผู้สูงวัยด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีธาตุเหล็กช่วยบำรุงเลือด
นี่ โอ้ยทำไมนิ่มจังเค้ก
ป้องกันโลหิต มีแคลเซียมกับฟอสฟอรัสเสริมกระดูกและฟันให้แข็งแรง
จุดเทียน
และยังมีวิตามิน B12 ที่ช่วยบำรุงสมองและระบบประสาทอีกด้วยค่ะทุกคนส่วนผักถั่วเยก็อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก
โอ้พัดลมคุณแม่ปิดพัดลมหน่อยได้ไหมจ๊ะ
วิตามิน A และไฟเบอร์
ถ้าแม่ปิดพัดลมหน่อย
ช่วยบำรุงสายตาเลือดและระบบขับถ่ายได้ดีมากๆเลยค่ะ
เร็ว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  เฮ้ยจะซื้อจะกันแล้ว
สำหรับเมนูพริกหนุ่มทอดซีอิ๊ววันนี้ซอก็จะเลือกเอาแต่เมล็ดที่อ่อนๆนะคะ อันแก่ๆซอจะแยกออกไว้ก่อนค่ะ กลัวว่าพ่อปู่แม่ย่าจะกินไม่ได้นะคะ
เอ้ยมาแล้วที
ถ้ามันแก่ไป
หนึ่งสองสามคุณแม่พร้อมยัง เฮ้ย อุ้ยทีจะดับ Happy birthday to you
เออ Happy birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday Happy birthday Happy
happy birthday to you.
birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you.
hey Happy
Happy birthday
อันนี้ก็จะ
birthday to
to
เป็น
you
you.
เทนจังหรือเต้าเจี้ยว
Happy
Happy birthday, happy
เกาหลีค่ะ แม่ทำเองทุกนะคะ
birthday Happy
ซอก็แม่ช่วยแม่ย่าทำทุก
birthday,
birthday
ขั้นตอนเลยค่ะ ฝีมือน้องใหม่ทำไม่ยากนะ
Happy
birthday
คะ
and to
คล้ายๆกับ การทำปลาร้าบ้านเราค่ะทำง่ายแต่ใช้เวลาหมักค่อนข้างนานนะคะ
birthday to
เทนจังหรือเต้าเจี้ยวเกาหลีเป็นเหมือนหัวใจของคนเกาหลีเลยนะคะ
you.
เพราะเป็นเครื่องปรุงที่ใช้
<laughs>
ทุกบ้านเลยค่ะ คล้ายกับน้ำปลาหรือปลาร้าบ้านเรา
ปีนี้นะครับก็เป็น ปีที่ 60ก้าวแรกของคุณแม่ในวัยเลข
ความเรียบง่าย
6 ก็ขอให้ส่งท้ายปีเลข
หม้อบ้านซึ่งก็เหมือนกับที่โฮยอนใช้เทนจังสื่อความหมายรูปครอบครัวในซีรีส์นั่นเองค่ะ
5 นะครับ ก็ขอให้คุณแม่ มีความสุขมากๆคุณแม่ถือเค้กครับอันนี้มอบให้กับคุณแม่ ขอให้มามีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง หาเงินให้น้องฟุกเยอะๆโอ๊ย สลับกันนะต้องสลับกันให้เดี๋ยวน้องฟุกจะหาเงินให้คุณแม่เอง <laughs> อยู่กับน้องฟุกไปนานๆและสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองครับคุณมี
จ้า ไม่มาก
เฮ้ย จุ๊บจุ๊บ สาธุเดี๋ยวคุณแม่อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปเปิดไฟให้เพื่อนๆได้ดูก่อน
มาเริ่มต้นทำซุปเต้าเจี้ยวใส่หอยกาบกันก่อนเลยค่ะ
นี่
ก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปและต้นหอมนะคะสองอย่างนี้จะทำให้น้ำซุปของเรากลมกล่อมช่วยทำให้น้ำซุปมีรสชาติหวานขึ้นและกลิ่น
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จบ การ Happy Birthday กันอยู่ 2 คนนะครับพี่ไปทำธุระ ข้างนอกนะครับ ก็จะมาอีกทีนึงวันพรุ่งนี้ ถ้าคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกริ๊ง
พอทุกอย่างเริ่มสุกแล้วก็จะใส่สาหร่ายคอมบุลงไปค่ะ
แจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ในคลิปหน้าช่อง Focus Channel
สาหร่ายตัวนี้นะคะจะทำให้น้ำซุปของเรานัวเหมือนเราใส่ผงชูรสนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
จากนั้นก็จะใส่พริกสดลงไปสักหนึ่งกำค่ะเพื่อตัดความเลี่ยนของเต้าเจี้ยวนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้วันเกิดคุณแม่ปีที่ 60บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับทุกคน
ขณะที่รอให้สาหร่ายคอมบุสุกเราก็จะมาทำเครื่องเคียงตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือพริกหยดซีอิ๊วค่ะพริกหยวกที่ซอล้างมาก็จะมีน้ำอยู่ซอก็จะคั่วกับกระทะให้มันเริ่มแห้งก่อนค่ะ
ยิ้มแม่คุณแม่ยิ้มด้วยกัน ยิ้มถ่ายรูปแชะ โอ้ อ๋อ บ๊ายบายครับทุกคน
พอมันเริ่มแห้งแล้วก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ผัดด้วยไฟกลางค่อยๆผัดไป
เค้กมีเค้ก
ถ้าใครกลัวว่าพริกมันจะแตกก็
ไม่เห็น
สามารถ
นี่
จิ้มกลับกันเปล่า
เอาฝาหม้อนะคะมาปิดๆแล้วก็ค่อย
ไปจิ้มนี่